วิวคืองามแท้เทิงๆแหม
นั่นเลย
เขาบอกภาษากลางวะ
ดูแน่ภูเขาไหม
กูพูดภาษากลางได้ไหมคุณคุณลีเฮีย
พาไปพาไปภูเขานี่เด้อ
แต่ยังว่าบอกภาษากลางห่วย
เฮ้ยต้องพูดกลางต้องพูดกลาง
ปาดบางทีมันอยู่ทุ่งทางหน้านี่
<laughs> มันคือหลายแท้
เฮ้ยมันบ่เก่งซุมนี่มันบ่
ไกล
ยัง
เก่ง
ยังบ่นอกกู จะเก่งบ่เก่งล่ะ
โลกปืนก่อนละ
คือบ่ฮอดแล้วโอ้ยเขาเอารถเด้อ
โลกปืนก่อน เออโลกปืนกันโลกปืนกัน
บ่รู้ล่ะข่อยจัก
ปืนอยู่ไสละอาว
ข่อยจักแล้ว
นี่เฮียนเลยเนี่ย
โอ้
มีฟันมันหลด
มันมันมันไปทางไหนมันไปทางไหนไปทางไหน มันไปยังมันไปยัง
มันเอารถ
หลังข้างหลัง
เจอกูแท้
มันลงเอารถ
ข่อยก็ลงกับรถคือกันข่อยได้รถแล้ว
สวยยี่ดิ
เตะโจร
นี่ไปทางมัน
เตะโจร
นี่ไปทางมัน
นี่ไส
มีไผได้ปืนบ่มีไผได้ปืนบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ใจน้ำใจดีใจดี
มามาอย่ารีบมาขึ้นข่อย
สวย ทางมันนี่ทางมัน
อย่ารีบขึ้นข่อยอย่ารีบมา
ป๋าพูดอะไร
มาอย่ารีบขึ้นข่อย
Marked a location.
พูดนี่นี่นี่สี่ตัวนี่เรียนอยู่
Marked a
ไป
นี่นี่นี่
location.
สี่ตัวเนี่ยไปทางมัน
ไป
เรียนเป็นแถวปันเป็นหน่อย
มันได้ปืนแล้วบ่เสือหลังไปเถอะล่ะ
บอสอะไรอยู่หันละ
ไป
เฮ้ยนี่อุ้มอยู่ในนี่เอาบ่
เอา
เดี๋ยวเอามา
เอาไม่เอาแม่เนี่ย
มันมีปืน
ฮะ มันมี
มันบ่มีมันบ่มีทางมันแม่ เออ ยายมันออกมายายมันมาสี่ตัวได้หันน่ะ เออทางมันสวยเออถึงมีดสามทีตัวนึงตัวนึงตัวนึง
นั่นละเบิด
นี่
สวย
แม่
สวยมากเลยเฮา
พากันเฮ็ดหยัง
I need a weapon.
เออ
พากันเฮ็ดหยัง
เฮ้ย มันคือซื้อรถอันนี้ไปเฮา
อืม
ป้าป้าป้าสิพาไปเอา
เดี๋ยวรถไปที่นั่น
ป้าป้า
มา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 
โอ้มันซื้อรถอันนี้ไปเฮามัน
วิ
มันแต่งไว้มันก็บ่ขับ
เดี๋ยวจะมีรถดี อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ
มาแม่น้ำคอยพี่บักไร
Marked a location.
เดี๋ยวเราหาปืนก่อนหาปืนก่อนผมมันมีปืนเลยนี่
มาแม่
โอ้โอ้ เอาปืนเอาปืน
ใช่ปะ
โอ้ยิงคักเถอะวะ ผมอยู่ทาง
Watch out!
อยู่หน้าคอยอยู่หน้าคอยนี่
นาเจ้าบ่รู้ละ ข่อยบ่มีปืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามันบ่มีปืนจักบอกเอา
นั่น
ห่วย
มีตัวไว้เนาะ
มาแล้ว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 โอ้ยอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำ สวย
น็อก สองตัว
อีสองตัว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 
ตาย
สวย
สวย เออ โอ้ลูกคนเป็นลูกคนเป็น้
โอ ยเกียบเกียบเกียบมั้งยัง
ใส่เลยเนี่ย
ว่าแม่มันเอาหัวแล้วเอาหัวแล้วว่าแม่
ใส่ โอ้ย
สวยใส่มือตัวนึงใส่มือตัวนึง
หวานคืออย่าง
อย่า
Marked a location.
อย่ามาหาเห็ดป่า
นี่
เออ
เฮ้ยน้ำข่อยตัวนึงข่อยตัวนึง
ยอม
เฮ้ย เอาจริงนะ
เปิด
อย่าอย่าอย่าประพฤติกับอ้ายอย่าประพฤติกับอ้าย
อืม
โอ้ยเจ้าเป็นจักตูในตี้
บอกเขาแน่ บอกเขาไป
เออ
เออ
เจ้าเป็นจักตูเนี่ยเฮ้ยบ่มีไม้กวาดดิวะ
ไป
ด้านนี้บ่มีไม้กวาดบ่
มันมีเหรอขี่รถเหรอ ขี่ ขี่รถเหรอ
ได้เหรอมานานหวดเตี่ย
มันอยู่รถมันอยู่รถคันสีขาวมันอยู่รถคันสีขาวข้างหน้า
ตายไปนำคุก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยมันรถดรอปสมองมันก็มีคือเฮา
เอามาหลุดบอดี้มันออกมาจอดไว้ดิจอดไว้ทางออกเดี๋ยวดักอยู่นี่แหละ
มาจอดนี่บ่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดจังซี่บ่เดี๋ยวนี้ บ่เข้าไปทางมันโลดวะ
เดี๋ยว นี่
ไป
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
จกของก่อน
โอ้โหเหลือเศษกองอย่างเดียวเลยวะ
ของอยู่ในนั่นล่ะบ่ไปเจอ
บ่มีหมู่
จกหลายจกจกหลายจกจกจกหลายจกโอ้ของเต็มเองเลยวะ
คือบอกมาล่ะครับ
โอ้บอกมาเขาก็เข้าไปทางมันโลดนะ เอ้าผู้ใดหรอโอ้ยมันก็ทิ่มคูณหกเนาะกูก็เบิดความสิปากสิเว้านำมึงแล้วล่ะ เบิดความสิเว้านำมึงอะปะปะเขาวงเขาวงเขาวงเสียเวลา บอกมาดอก
ไปสั่น
นี่มันอยู่หั่นล่ะ
เอารถคันนี้นะมันคอยเร็วๆนี่
เนี่ยเนี่ยมันยิงเปะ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 อยู่ดิ
นั่นนี่เออแล้ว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 
ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ย เขาไปชิดเอารถไปชิดรถไปชิด
เคลียร์เลยบ่
เชียร์เลยเชียร์เลย
เขาเล่นเ
ทางเลย
เชียร์เลย
ขาเล่นเขาเล่นนอกวงเลยบ่
ทางเลย
เขาก็เอาเพียงเสียนเบรกกับเกลือ
เอาวง
ไปดันได้วงวะ
วะ ไป
ไปดันได้วงวะ
เป็นแต่เจ็บปวดแท้เฮาเข้าไปเฮ้อ เอาสันเลยบ่
เอาดิ
มัน ยังบ่ถนัดอยู่อันแผนที่นี่
บ่ได้ยินเสียงยินเสียงหยังเลย
จักมันอยู่ไส
มันมาแล้วมาแล้ว ขี่รถ
ไส
อยู่ทางนี้
Watch out!
นั่นดิ วิววิวอยู่นี่
น้ำข่อยน้ำข่อย
แอมยาต้องขี่รถไม่ขี่รถ
น้ำข่อยน้ำข่อย เบิด
โอ้ตาย เป็นบาปวะเนี่ยวันนี้
เว้ย
ยิงแฟกันหมดสู
ยิ่งหัวเคิงเลยบอกคุณโจยิ่งหัวเคิงเลยบอก
โอ้ยมันของแท้แล้วเนาะมันสิมาเฮ็ดเล่นๆเด้นี่
อู้ปืนนี้เหรอเนี่ยนี่มาเอาสมัยพี่น้องผมไป
สู้คู่สู้คน
ปืนมันเป็นอะไร
มันสิตายวงในเฮานี่
ปะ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 เขาวงเฮารถเอียงนี่ ขับได้อยู่บ่นี่
ก็รู้
มันคือเท่แต่วะอุ้ยไปปะปะปะ
ไหนรถไฟฟ้า ไป
โอ้ยยังนี่ครับแม่เจ้าเด้
โอ้
มันคือเท่แต่รถคันนี้วะ
ไป ไป นั่นละ
โอ้สวยยังสวยยังสวย
เดี๋ยว
รถไฟฟ้าที่ว่าเติมน้ำมันหมายความว่าไงวะ
มินิบัสเนาะคุณเนาะ
แบบที่ แคปไปก่อน
อืม
สวย
ตอนนี้เราจะนำทางทุกท่านไปท่องเที่ยวนะฮะที่ฮอกไกโด
อืม อืม
เอียงก็เอียงก็
ฮอกไกโด
ประเทศ
ก็
ฮอกไกโดฮอกไกโดอยู่ประเทศอะไรครับ
ฮอกไกโด ฮอกไก ฮอกไกโดของเรานะฮะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายโอ้
โอ้โอ้ โอ้ใจเย็นเย็นเย็นคุณ
โอ้ยหาอย่างเดียว
บาด
โอ้นี่มันทัวร์นรกชัดๆอี
หาอย่างเดียวครับ
ผมระเบื่อจริงเลยทัวร์นรกเนี่ย เฮ
เอาแล้ว <laughs> พวก้ไปทางเลย
ยต้นโอ้ต้นซากุระต้น
ต้น
ต้น
ซากุระ
ซากุระต้น
ซากุระ
โอ้โห
ซากุระ โอ้ย
นี่คือการชมวิวที่ใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดนะ
คุณจะ
ผิดกฎหมายนะครับคุณชนต้นซากุระผิดกฎหมายนะครับ
เออ คุณลีเฮียคุณขับรถดีๆหน่อย เอ๋
คือที่พวกเราจะพาทุกท่านไปชม ต้นธรรมชาติที่ใกล้ชิดมากที่สุดนะ
ไปไปไป
เอาไม่ใช่บัตร
เออเอาเอาน้ำมันคือเบิดไว้เถอะวะเดี๋ยวก่อนเติมน้ำมันก่อน
เบิร์ดเดอร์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 เอาเปลี่ยนขวารถขาซะ นั่นเบิร์ดสิเบิร์ดแล้ว
รถอยู่ใช่ป่ะนี่
เติมน้ำมันแล้วเติมน้ำมันแล้วเติมน้ำมัน
รถอยู่ใช่นี่ป่ะ
รถขวามือเออนี่
แล้ว
โอ้นี่เดี๋ยวรถ
นี่นี่นี่
โอ้โหรถอุตสาห์ที่นี่คันนี้ข่อยขับได้บ่เอา
เออ เออ
ไปไปผู้เดียวก็ได้
ตรงไปสัน
ข่อยมาก นำทางแน่นำทางแน่
อ่ะ
ถ้าครับข่อยนำมาเติมน้ำมันข่อยเบิด
โอ้เราไว้ว่า <laughs> ขี่ไปนำทางเนาะเนาะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ เราอยู่ที่
ขึ้นเขาจะไปไปว่า
แมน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 คนได้ยินเสียงเราอยู่ซ้ายคนได้ยินเสียง
เขาขวามือนี่เขา
เขา
ซ้ายคนได้ยินเสียงซ้ายแล้ว
ใต้วะใต้วะใต้ขึ้นใต้ขึ้นใต้
เออเออ ขณะนี้รถ ค่อยขึ้นซ้ายมาแล้ว
เอาอยู่บ่นี่เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
เอาเอายัง
เอาแล้วนะเอา
อยู่มองใด
อ้าวอ้าว
อยู่มองใด มีตัวบ่
ดอก
เดี๋ยวเราเนาะไอ้เราเนาะ
อ๋อแอร์ดรอปโอ้ย
เอ็ดดอก
ไป
สวย
ขณะนี้ไม่มีอะไรเลยแถวนี้
โอ้ มิสซิลี
เอ้า ส่วนบีบตายสิเบิดเลย
นี่ตัว
เอ้า นี่ยังตายส่วนสิเบิดละแมว โอ้ยมันอยู่นอกโซนเบิดเอา มันเป็นจังใดก่
สวย
เออ <laughs> ต้องอยู่นำบ้านนำเรือนนี่ล่ะ เอ้า
เราอย่าประมาทนะทีมงาน เฮ้ยบ้านหลังนี้คือใหญ่แต่มันคือหยังวะเขาไปชมบ่
สี่สิบเก้าตัว
หึ เป็นถนนเอียง
เนี่ยยูนิเวอร์นี่นะเนี่ยดีค่อยว่า
แม่นบ่
เนี่ย
เมืองไหน
มันหนาวนี่แหละ
อู้ถนนทางด่วนเลยนี่อู้เอ้าเอ้ารถขึ้นบ่ได้ เอียงขึ้นได้บ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ใส่
ใช่
Marked a location.
โอ้ยรถไปชนแล้วนะ เสียเวลาปานนั้นนะเนี่ย
ไป
ไปรถเจ้าเยลี่จะมาขึ้นข่อยหยัง น้ำมันสิเบิดเลยเด้นี่
เอาไว้ให้เบิดสิ เออ ยิงถูก อื้อ คนหลายๆยิงถูก เฮ้ย
มาจกบ่กันน่ะของนั่นหาเขียวกัน
ยังไง
สองมูลเด้อ โอ้ของมันลายอยู่เป็นไหมคุณหกก็มี
นั่งจู
เออ
นั่งโจโคนี่ซะละหมู่มันน่ะ มาจังได๋มันอยู่ผู้เดียวอยู่ชีวิต
พี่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 
เรียบร้อย เฮ้ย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 
เออน้องควายน้องควายน้องควาย
เดี๋ยว
โอ้เก็บตาย
สวย
รถยังบ่บ่มีเฮียน
แล้วยังไงแล้วยังไงแล้ว ยัง
Marked a location.
เอาแม่เอาแม่
มาแม่ไปสิวัดความคมสไนเปอร์น่ะ ข่อยยิงซะเถอะ
โอ้โห บอกเขาเสนอเปิดไว้เขากุมหมดจัน
มันขัดใจมันขัดใจ
เอายุงมาหลายแท้
นี่สั่งล่ามัน เจ้าย่านยุ่งบ่แล้วเนี่ย
อืมครับเจ็บคือหยัง
แอดรอปแอดรอป ไอจีเอาสิไปถ่ายเด้อ
ไปเลยไปเลย
เข้าวงเข้าวงไป
ไอ้จีเอาเออ ฟอฮอกคอดอย
โอ้ทางหน้าทางหน้า
นอกวงนอกวงนอกวง เอ็ม จี สาม อู้มีสุดพางพร้อม นี่ มันกำลังสิเข้าวง ว่ามันละตายเฮ้ยหน้าหน้าควาย โอ้ยเกือบตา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 ย
ตายตาย ตาย ตาย
เนี่ยอะไรเนี่ยลี่
<laughs> เออ
เอาอยู่สิ
อืม
อันตรายแห้งเว้ย
โอ้ย
โอ้ลังหางเราคือแน่นแต่ว่า โอ้ นี่ผู้พูดพูด
มาแม่มาแม่แม่ซอยคนแม่
มาซอยกันนะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้คุณหกก็ยิ่งดีเว้ย
อยู่ถนนเด้อตัวหนึ่งถนน ถนนแรกเคยไปแล้ว มาสุสุนผู้ หลังหลังหลัง
บ่ถือจักนัด
หลังไงนี่หลังหลัง มาเข้านี่
เอามันเอามัน
โอ้ยยืนเบิ่งก็ได้ดอกคันสิซ้ำนี่ ไอ้ผู้ใหญ่หำเขี้ยวรถนี่ ที่เบิดแล้วแม่เอาเหลือสองตัวเอามีดได้บ่เอามีดได้บ่เอามีดได้บ่
เออ
โอ้ยเอามีดเด้อเอามีดเด้อตัวไทย
นั่น
มันอยู่ตรงพ่วนละบักนั่นน่ะ เหลือตัวเดียว
อ่าอยู่บ่เห็น
ไร เฮ้อ
อือ เห็นยังคอหรอกบนนี่
ระเบิดซะแล้ว
โอ้เห็นยังคอหรอกบน
โอ้ยอยู่นอกวง
ปืนโคกซะแล้วทำ
โอ้ยได้ไกลซื้อได้นี่ เพราะพวกเจ้าก็เชื่อข่อยเพิ่นน่ะบ่ว่ามันอยู่นี่
โอ้ยจักแล้ว
โอ้ยหมู่ทางยังเดียว
เออโอ้ยบ่สิโหดว่ะ เบอร์สี่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับอันโอ้ยผมอยู่ต้องพูด
พูดพูดพูด
พูดพูดตั้งหลังตั้งหลัง
โอ้ยคนละชุดเลย
เอามีดมีดนะมีดนะ
เออกระทาได้กระทาได้
ปืนโคก
เออ
ปืนโคกทั้งมันปืนโคก
ปืนปืนโคกนะเบอร์สี่เบอร์สี่ปืนโคกถังมาหน่อย เบอร์สี่ ปืนปืนโคกปืนโคกถังมาหน่อย
Marked a location.
นี่กูใหม่อ่ะ
เบอร์สี่ปืนโคกเบอร์สี่โอ้โห
นี่ นี่
บ่เปิดโอกาสให้เขาเลย
<laughs> อืม